สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเต้ยบีบีวันนี้จะมา รีวิวตัว SSD ของ OCZ Vertex 4 นะครับ มาดูกันว่ามันจะเร็วแค่ไหน จริงๆก็เนี่ยมันออกมานานแล้ว แต่ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้จับมัน ถือว่าค่อนข้าง happy และดี และโอเคกับมันมากเนื่องจากความเร็วมันค่อนข้างมากนะครับ ผมทดสอบกับคอมสเปคธรรมดาก่อนแล้วกัน ก็ ถอด CPU กับการ์ดจอตัวหลักออกก่อน แล้วก็ใส่ตัวธรรมดาพอ ให้จะได้รู้ว่าจริงๆเนี่ยมันสามารถทำให้ความรุนแรงได้มากขึ้นขนาดไหน ก็นี่เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมพวกเช็คไอ้พวกนี้ก่อน นะครับซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ดู CPU กันก่อน CPU เป็น Phenom 2 x 4965 นะครับ ก็การ์ดจอ เป็น HD 5770 นะครับ ก็ค่อนข้างตกรุ่นละ ตกรุ่นหน่อยตัวนี้ซื้อเก็บไว้นานละ ไว้เป็นตัวแบบเผื่อตัว 6990 มีปัญหาก็ไอ้นี่มาเสียบแทนเล่นได้ ส่วนแรมผมใช้ไม่เยอะครับ DDR3 8 GB บัต1333 ของ Gear Black Dragon นะครับ ก็ทดสอบอะไรที่มันเห็นผลที่สุด ก็คงไม่พ้นในเรื่องของพวก Word Microsoft Office Word หรือจำนวนประเภทพวก Office ทั้งหลายที่มันแบบช้า อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาลองเปิดดูแล้วกัน ก็ตัวหลักแล้วกัน ยอดฮิต Microsoft Office Word 2010 แล้วกัน ผมก็มีตัวเนี้ย ก็ลองเปิดดูก็ครับ 1 2 3พร้อมละ ค่อนข้างโอเคนะครับ ตอนนี้ หรือว่าเราจะลองเปลี่ยนเป็นพวก Access ก็ได้ Access ค่อนข้างเร็วมากทีเดียว หรืออยากเล่นเน็ต ตอนนี้ผมใช้เป็น Waterfox นะครับ เป็น ก็คือพี่น้องกับไอ้พวก Firefox นั่นแหละครับ คนทำเดียวกัน แต่ว่า Waterfox จะเน้นไปทาง 64 บิต นี่ก็ผมว่า ทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของการเล่นเกม ของเขาลงในเริ่มที่เดือน3แล้วกัน เนื่องจากว่าผมลงไอ้เนี่ยไว้ที่ได SSD ลองดูกันว่ามันจะเร็วขนาดไหนกับคอม ตกรุ่น ก็ CPU ตัวนี้ตกรุ่นมานานละ จนตอนนี้หาไม่ได้ละครบย้ายไป FX กันหมด ทำนั้น ไปเปลี่ยนกับการ์ดจอก็ตกรุ่นซีรีส์6กับ7แล้ว เดี๋ยวไปก็7กันหมดละ แล้วก็แรมเก่าๆแรมนี่ โอ้ เก่ามาก ตั้งแต่ยังเป็น2คอเลยก่อนจะไปย้ายมาเป็น6คอ แล้วก็เดี๋ยวใช้นี่ใส่เป็น4คอซะพอ
Hi, welcome to Dirt Tour.
จะรู้ว่ามันแรงขนาดไหน
I'm Ellie, your business agent, and we're really excited that you've decided to sign with us. Now, before we move on, let's get your details for the contract.
โอเค งั้นผมขอใส่ชื่อนะครับ ID ผมเลยแล้วกัน ID นะครับ หลายคนรู้จักผมในนามเรมิเลียนะครับ ถ้าเป็นผมต้องมีไอ้นี่ มีเครื่องหมายตกใจข้างหลัง ตามนี้ ช่างมันแล้วเราก็เปลี่ยน นะครับไทยแลนด์ซะ ทำไปงั้นแล้วจริงๆมันไม่เซฟนะครับก็หลายคนที่โหลดบิตมาเมื่อก่อนแรกๆอ่ะก็จะรู้เข้าใจปัญหากันนี่กันดี จริงๆผมก็ขี้เกียจจะไปหาตัวแคทก็มันจริงๆก็ไม่ได้เล่นอะไรของมัน
Okay, you're all set up. Welcome to the team. I've got a great feeling about this. If you're ready to start the Dirt Tour, First Championship Series starts.
เดี๋ยวดู กราฟิกกันก่อนแล้วกันนะครับ
Or you can also check out multiplayer
มันก็พูดมาก คือมันนะ
Totally Awesome Racing or Lippy.
กราฟิก 1600 คูณ 900 8คูณเลยแล้วกัน วีซิไม่ต้องปิดไปเชก็โตไป รอปรับ อัลต้านะครับ โอเค ทีนี้การทดสอบก็ง่ายๆครับผมทดสอบเป็น เรื่องของการ benchmark ดีกว่าค่อนข้างง่ายดีและเห็นผลด้วย คงตามนี้นะครับลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไง เมาส์อ่ะ เบาเสียงหน่อย ก็ นี่ส่วน SD เนี่ยก็บอกว่าจริงมันยังเร็วได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากคอมผมไม่มีช่องSATA 3เหลือละที่มันเป็น SATA 3ก็ต้องเสียบไปในช่อง SATA 2ไว้ก่อน ไอ้ที่เหลือผมก็เอาไป นู่นนี่นั่นผมเลยเทปมาแล้วครับ ก็ดูเลยครับว่าเป็นยังไง สูงนิดนึงเห็นชัด จริงๆสเปคเนี่ย 5770 เนี่ยเดิมๆถ้าเคยเป็นไฮดิสนะ กับคูณ4เนี่ยเอาไม่อยู่ แค่ high ก็เละเทะแล้วครับ แต่ตอนนี้เป็น SD ปรับ Ultra ก็ยังไม่มีอาการกระตุกแต่อย่างใด ที่มีก็เป็นแบบช่วงที่มันมีการโหลดอะไรบ้างอะไรบ้างก็อาจจะตกไปบ้างกระตุกบ้างแต่ก็ตกไม่มากครับแต่ ก็ตกเลยประมาณ 16 เฟรมนะแต่ 16 เฟรมก็ 16 เฟรมมาตั้งนานละ ไม่ว่าจะเป็นสเปคไหนยังไงก็ 16 เฟรมตลอดไอ้พวก minimum เนี่ยเวลาวัดออกมา ตรงนี้ก็ไม่เข้าใจมันบางทีมันก็ได้ที่1บางทีมันก็ได้ที่4ที่5บางทีก็ที่8ก็เรื่องมัน คือผล test นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ16 เฟรมเนี่ยไม่ต้องสนใจครับ สเปคไหนของผมเนี่ยเป็นหมดไม่รู้เกิดจากอะไรของมันเหมือนกัน ก็เหมือนปัญหาที่เคยเกิดกับ Minecraft อะลง Windows ใหม่ก็ยังเล่นไม่ได้ ปัญญาอ่อนมาก พอเฟรมครับ42 เฟรม 12.2 ก็ถ้าเกิดเนี่ยเราปรับแค่ high เนี่ยหรือว่าปรับ ultra แล้วลดบางตัวลงนิดหน่อยนะอย่างพวก post process อย่างเงี้ย ลดบางตัวให้เหลือสัก medium อะไรเงี้ยก็สามารถตีถึง60 กว่าๆได้สบายๆครั้งที่แล้วเนี่ยปรับแค่ high ปรับ ultra แล้วก็ลดบางตัวลงเนี่ยก็ ตีถึง16 เฟรมได้เลย ก็เซฟเป็น XML ของมัน ตามนี้ครับ เล่นจริงก็อย่าเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันนานการ์ดก็ใกล้หมดละ โอเคนะครับ ทีนี้ทดสอบอะไรดีเอ่ยจริงๆพวกนี้ผมมี Adobe พวก Photoshop นะแต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้ลงมาใน SD เนื่องจาก SD ที่ผมซื้อมาเนี่ยค่อนข้างเล็ก ก็ ลงมากก็เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวเกมนี้ก็ต้องลบละ ก็ต้องตามนั้นแหละครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับการทดสอบตัว SSD Vertex 4 นะครับ ขอบคุณครับ